สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับผม MIKZONE กับเกม Partisans หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง แปลเป็นไทยการสมัครพรรคพวกเออเกมนี้เป็นเกมที่ดูมุมมองแล้วเหมือนจะเป็นเกม turn-based ที่ปัดตากันทีใครทีมันแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับผมชอบเกมที่คล้ายๆแบบเนี้ยแต่ไม่ใช่ turn-based เกมนี้นี่แบบเเหมาะพอดีเลยตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันมี skill ในการใช้อาวุธแต่ละประเภทที่แตกต่างกันคือเข้าใจอยู่ว่าปืนชนิดไหนก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าหากใช้ตรงกับประเภท skill ตรงกับชนิดของตัวละครนั้นๆมันจะ โคตรโหดบอกเลยอย่างเช่น sniper นี่แบบจะยิงไกลกว่าคนอื่นอะไรประมาณนั้นส่วนเกมก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่ายุทธวิธีในการออกแบบของคุณเองว่าคุณจะเล่นยังไงคือจะเป็นการ stealth แบบว่าเล่นเงียบที่สุดหรือจะเล่นแบบว่าแบบเลือดสาดเอาปืนยิงแบบลั่นปืนนัดเดียวแบบโอ้โหวิ่งออกมาทั้งค่ายแน่นอนครับไม่เหลือหรือจะใช้สิ่งแวดล้อมภายในเกมให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นพุ่มไม้หรือแบบกองไม้อะไรอย่างนี้ก็สามารถสังหารศัตรูได้บางทีมันก็ทำให้เป็นเหมือนอุบัติเหตุหรือแบบนี้อ่ะส่วนไอ้ตัวเด็กที่อยู่ฝั่งซ้ายผมนั่นคือมันมี skill ที่แบบมันแอบเนียนได้คือแบบ skill ชักชวนในการคุยเออพี่มาคุยกับผมหน่อยแล้วก็อีกคนหนึ่งมาเชือดโอ้โหแบบ skill แบบ ส่วนเนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าอยู่ใน
Немецком тылу партизанить.
ช่วงยุคสงครามอ่ะแล้วทีนี้มันก็จะมีคนที่แบบว่าเป็นทหารแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกองทัพแล้วอาจจะถูกจับมาแล้วพอหนีรอดมาได้ไม่กลับไปกองทัพอะไรประมาณนั้นอันนี้
Зорин выбрал второе. Теперь новоявленным партизанам предстояло обжиться на базе, а после
ผมเดานะเนื้อเรื่องจริงๆอาจจะไม่ใช่แบบนี้
найти добровольцев, готовых присоединиться к ним
แล้วทีนี้เขาก็มา ทำเป็นแคมป์ของตัวเอง
в неравной борьбе с оккупантами.
คือประมาณว่ามีอุดมการณ์ของตัวเองที่ทำขึ้นมาใหม่แล้วก็สุดท้ายก็ไปหาสมาชิกมาเพิ่มแต่จริงๆแล้วสมาชิกอ่ะมันไม่ได้หาเพิ่มหรอกแต่ละคนแบบว่ามันก็มีอุดมการณ์ที่คล้ายกันก็เลยมาร่วมมือกันอะไรประมาณนั้น ส่วนภารกิจอะไรนั้นมันก็จะมีมาให้เรื่อยๆสามารถเลือกได้ว่าคุณจะทำภารกิจอะไรส่วนคนที่ค่ายก็ให้งานกับเขาเพื่อที่จะเอ่อไปหาไม้หาอาหารเพราะว่าคนเราต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องเออต้องเรียกว่าอย่างนี้เนี่ยตอนแรกสมาชิกอาจจะยังน้อยอยู่อ่านี่ไงภารกิจได้โผล่ขึ้นมาแล้วเราก็ออกไปทำตามภารกิจที่มี นี่ไง ภารกิจเขาให้ช่วยคนที่กำลังจะโดนสังหารทิ้ง เราก็ไปช่วยเขาคือบางทีเล่นแล้วโหลดเล่นแล้วโหลดโอ้จนกว่าจะ perfect ครับผมบอกเลย <laughs> อะไรอืออืออือเอ้ายิงยิงโดนพวกเดียวกันเห็นไหมคือเกมนี้สามารถยิงโดนพวกเดียวกันได้ส่วนตัวแล้วไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ยคือเหมือนจะมียศถาบรรดาศักดิ์คือสูงมากอาจจะเป็นระดับ นายร้อยนายพันอะไรก็ได้แต่ว่าความเห็นอาจจะไม่ลงรอยเขาก็เลยเออจับมาฆ่าทิ้งอะไรประมาณนี้มาดู skill ของเธอนี่คือความสามารถอันนี้คือใช้มีดมันไม่โอเคเห็นไหมตัวนี้เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงแรงไม่ได้นี่ใช้ปืนแต่ว่าเกมมันคล้ายๆแบบมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ส่วนไอ้พวกข้างนอกจะรอยิงดูนะผมจะใช้ skill ตรงนี้ดูยิงสามนัดซ้อนสามศพ นี่ยังโหด
Или кому-то
บอกเลยว่า skill แต่ละตัวก็จะต่างกัน แต่ skill ใช่ว่าจะได้ตลอดนะ รู้สึกว่าจะได้ประมาณเอ่อครั้งสองครั้ง อย่างที่บอกไปครับ ภารกิจออกไปทำได้สามคนเท่านั้น ซึ่งคนที่เหลือทำอะไรก็ให้ทำอะไรประมาณเนี้ย พวกเอ่อไปเลี้ยงไก่เพื่อหาอาหาร หรือจะไปตกปลาหรือจะตัดไม้ซุงอะไรก็ตามแต่ หรือจะเอ่อออกไปทำภารกิจแบบว่าเสี่ยงๆหน่อย เนี่ยเกมก็จะกดปุ๊บมันก็จะเร็วมาก เพราะว่าภารกิจหลักมันยังไม่มา แล้วก็อยู่เมืองของเราเนี่ยอยู่แคมป์ของเราดีกว่าจะเรียกว่าเมืองเลยเออแล้วก็มันก็จะมีทรัพยากรในการอะไรต่างๆพวกนี้ เวลาจะออกทำภารกิจเราก็เตรียมอุปกรณ์ให้หมอมือบางทีไม่ต้องเอาไปเยอะนะเพราะว่าผมนี่เล่นสไตล์แบบผมไปหาเก็บของข้างหน้าเอาแล้วกัน แต่ว่าเอาเฉพาะปืนหรือมีด มีดนี่สำคัญบอกเลยผมเล่นสายมีด คือผมเล่นแบบใจเย็นมาก การลั่นปืนผมแทบไม่มีเลย ผมใช้แต่มีดเสียบมีดเสียบไม่ก็ระเบิดอะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้เป็นสมาชิกใหม่เป็นผู้หญิง เขามีความสามารถประมาณว่าเออเป็นหน่วยพยาบาลอ่ะคิดเอาเลยว่าหน่วยพยาบาลทำอะไรได้ แต่ความสามารถในการใช้อาวุธคือปืน sniper เป็นตัวเดียวที่ใช้ปืน sniper ได้ดีที่สุดในทีมนี้
Да.
คือเป็น skill ที่มี sniper แล้วก็เป็นหมอไปในตัว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือความสามารถคือไม่จำเป็นต้องใช้มีดคนเนี้ย มียาสลบที่ใช้ได้ไม่จำกัดเอออะไรประมาณนั้น
Кого убрать первым?
พอมีสมาชิกขึ้นมาสี่คนในภารกิจใช่ไหมตอนแรกเอามาได้สามก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นสี่ทีนี้เราก็ต้องสร้างกลยุทธ์นี่สามคนเงียบๆทำยังไงเดินอย่างนี้เห็นไหมพอกดอ่า spacebar มันมันจะเล็งจุดว่าเราจะทำยังไงก่อนจะเคลื่อนไหวเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเส้นๆให้ประมาณนี้ผมเล็งไว้แล้วไอ้สามตัวตรงนั้นจะเข้ามาเฉือน เพราะว่าคนเมื่อกี้ได้ปาก้อนหินเพื่อให้ส่งเสียงเห็นไหมเข้ามาปุ๊บ
Как младенец.
นี่ เห็นไหมคนผู้หญิงที่เป็นพยาบาลนะคนนั้นจะไม่ตาย แต่ว่าจะสลบคือเป็นยาสลบขั้นรุนแรง ส่วนของที่เราเก็บในแผนที่สามารถเอากลับไปในเมืองได้นี่เห็นไหมมันอาจจะได้ขวดได้อะไรแต่ว่าบางทีของไม่ใช่ว่าต้องเก็บหมดเห็นไหมสีแดง ของเหล่านี้คือของประชาชน ถ้าเราไปเก็บเราจะกลายเป็นเหมือนคนเถื่อนซะเองอ่ะคือความรู้สึกแบบว่ามันจะไม่ดีอ่ะกับสมาชิกทีมเรา แล้วเราก็ทำภารกิจไปเรื่อย แบบว่าบางทีจุดศัตรูมันอยู่ห่างกันไกลเกินเนี่ย เราต้องสังหารพร้อมกันสามตัวอ่ะเราทำยังไงอ่ะ ข้างบนปามีดข้างล่างเฉือน
Младенец.
แล้วก็ตรงกลางกบยาสลบยังไม่จบไอ้นั่นจะหันหลังมาเห็นไหมไอ้คนนั้นกำลังจะหันหลังมา เราต้องเดินช้าๆถ้าวิ่งปุ๊บไอ้คนในบ้านจะได้ยินอีกทีหนึ่งเราต้องเชือดมันตรงนี้ ส่วนอันนี้คือ skill การใช้มีดยังไม่คล่องเท่าไหร่มันก็เลยต้องดึงนานอยู่เห็นไหม
Но сначала я хотела бы посмотреть, какие есть лекарства на складе,
จากนั้นก็พาเธอกลับมาที่ค่ายแล้วมาคุยเรื่อง
и провести медосмотр.
ต่างๆ เรื่องว่า
Нужно, чтобы на базе был хотя бы минимум необходимого.
เกิดอะไรขึ้นบ้าง จะเอายังไงกับ ชีวิตจริง
Все, что мы имеем, на складе.
ๆ แล้วเธอ สามารถอยู่ต่อได้ละอะไรประมาณนี้เออ
Улагин покажет.
แล้วก็
Он наш
กลายเป็นค่าย คนก็ เริ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่า
И вообще на все руки мастер.
ไหร่ละ เป็นห้าคนแล้วใช่ไหมหกคน
Если что-то понадобится.
เออห้าหกคน เออช่างหัวมัน ตอนนี้เป็นห้า เพราะว่าคนเมื่อกี้เป็นคนที่ส่งสารจากข้างนอก ส่วนอาวุธสามารถอัปเกรดได้ แต่อัปเกรดได้ไม่มาก แต่ว่าเราจะเสียทรัพยากรในการสร้างค่ายไป โดยการเอามาอัปเกรดอาวุธ แต่ว่าปืนสามารถใช้ได้ตลอดนะ เราจะทำยังไงก็ได้ เราจะอัพความแรงความแม่นยำหรืออะไรประมาณนี้ ปืนทุกปืนสามารถอัปเกรดได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีมาก แต่ว่ามันก็โอเคเนี่ยเห็นไหมเสียทรัพยากรออกไป จริงๆเอาไว้อัพเป็นอย่างอื่นก็ได้ ผลิตระเบิดอะไรก็ได้ ถ้าภารกิจยังไม่มาคือภารกิจหลักที่เราออกไปทำอ่ะยังไม่มาเราก็เออส่งคนออกไปหาเสบียงอาหารอุปกรณ์ต่างๆที่เข้ามาในค่ายเรา เพราะว่าคนเยอะทรัพยากรเราต้องใช้เยอะอาหารก็ต้องใช้เยอะเห็นไหมหนึ่ง สาม สี่ลบยี่สิบห้าข้างบนตามนั้นแหละ เราต้องไปหาอาหารมาเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเอาแต่อาวุธมาเวลาออกไปทำภารกิจข้างนอก เราต้องไปเก็บอาหารมาด้วยนะเออไม่ใช่แบบอะไรอย่างนี้ ส่วนภารกิจก็ยังดำเนินต่อไปแล้วไอ้เด็กคนนี้เจอคนรู้จัก
Дед, ты в порядке? Я думал, тебя немцы убили.
พ่อเขาหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็มีความคล้ายกันเออ
Не убили бы.
นี่โอ้ เมื่อกี้ถ้าเจ้าไม่มาช่วยนี่ข้าคงตายไปแล้วอะไร
Они меня живьем взять хотели, загнали как зверя.
ประมาณนี้เขากำลังจะฆ่าทิ้งแล้วไม่ก็ ยืนเฝ้าเพราะว่าเขาเก่งอะไรเออมโนไปมั่วแหละมาดู
Хорошо свое дело знают, сука.
skill ลุงคนนี้เห็นไหมพอเล่นปุ๊บ level up มันก็จะมี skill ให้อัพเรื่อยๆอ่ะคุณจะอัพยังไงก็ได้มาดูความสามารถ ยิงนัดเดียวนะตายหมู่คิดดูอยู่ในรัศมีแต่ว่ารู้สึก skill นี้ใช้ได้ประมาณครั้งสองครั้งเองคือไม่ใช่ว่าโอ้โหถ้าใช้ skill นี้ได้ไม่จำกัดโกงตายพอดีใช่ไหมล่ะเออแล้วที่สำคัญคือเขาถนัดปืนกลและปืนลูกซองอ่ะภารกิจก็ดำเนินต่อไปคุณจะอัพยังไงก็เรื่องของคุณคือแต่ละตัวต้องเอามาใช้บ่อยๆนะนี่มา test ให้ดูเลยนี่ไงหมาได้หมาได้กินอ่ะหมาได้กินใช่ไหมนี่ไงเรียบร้อยนัดเดียวตายหมู่บอกเลยว่าโหดจัดส่วนภารกิจผมจะชอบเอามาอย่างนี้คือผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งทำไมต้องเอาผู้หญิงมาสองคนหนึ่งเป็นหมอที่สามารถใช้ยาสลบแทนมีดได้และที่สำคัญผู้หญิงวิ่งเร็วกว่าผู้ชายประมาณผมให้เลยถ้าสองเท่าเวอร์ไป หนึ่งจุดห้า เท่าเผลอๆอาจจะสองเท่าด้วยซ้ำและก็ตาม step ผมก็เอามีดไปด้วยแหละแต่ว่าคนนี้จริงๆไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่าใช้ยาสลบได้ส่วนปืนเอาไปเป็นแบบกรณีฉุกเฉินเกมนี้มีผู้หญิงทั้งหมดสองคนคือบางคนที่ผมเอามาคนที่สามนะคือไม่ได้หวังว่าเขามาทำอะไรได้นะคือแบบเน้นแบบว่าเวลาวิ่งไปเก็บของถ้าเอาผู้ชายวิ่งไปมันช้าไงเนี่ยช่องเก็บของก็มีเท่านี้ผมจะเก็บของมาเต็มทุกรอบที่ได้ส่วนมาดู skill เอ่อคุณหมอคนนี้ว่าทำอะไรได้เห็นไหมเราสามารถดูรัศมีได้ว่ามันมองถึงไหนผมจะเอาขวดเหล้ามานี่เกมที่ขวดเหล้านี่เคยเห็นในอะไรคอมมานดอสป่ะหรือคอมมานโดเอออะไรประมาณนั้นแหละในการวางปุ๊บแล้วมันจะเดินมาโอ้โหสไตล์นี้ยังใช้ได้ผลณปัจจุบันนี่ไงยาสลบเสร็จปุ๊บใช่ไหมอ่าเสร็จปุ๊บผมก็ ฆ่าเลยก็ได้ แต่ผมยังไม่ฆ่า จริงๆฆ่าเลยก็ได้ แต่ผมจะแบกมันมาก่อน แบกมันมาที่ไกลๆ เพราะว่าขวดนะตรงนั้นน่ะ ยังสามารถใช้ได้อีก เฮ้ย ไอ้ ไอ้นั่น ไอ้นั่น เอ้ย ไอ้นั่นเห็น เห็นไหมตรงนี้แดงๆ ผมเก็บมาแล้วหนึ่งศพ นี่เห็นไหม มันเห็นขวดตรงนั้นด้วย แต่ว่ามันเห็นผมก่อน นี่มาก็ยาสลบซะ โหดไหมล่ะยาสลบอะ บอกเลยหมอคนเดียวอะ เข้าใจนะว่าผู้หญิงแรงไม่เยอะ บางคนผู้ชายสามารถแบกศัตรูแล้ว โอ้โห แทบจะเกือบวิ่งได้อะ คิดดู ผมได้แทรกซึมฐานจนแบบว่ามันส่งสัญญาณเตือนภัยออกไปทำให้ทหารต้องวิ่งมา ดูนี่ กับดักระเบิดอันเดียวตายหมู่ครับ บอกเลยตายทั้งกอง ไม่น่าเป็นระเบียบเลยนะคุณทหาร <laughs> ส่วนอันนี้ผมเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวแล้ว ดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้น เรียบร้อย รอดสอง รอดสอง ปล่อยไปก่อน แต่มันยังไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน มันรู้แค่ว่ามันเหยียบระเบิดตอนนี้ มัน มันเบลออยู่ มันอยู่ไหนวะ แต่ว่ามันเกือบจะหาผมเจอ แต่ว่าผมจะยังไม่ยิง
Следуем плану.
ผมยังจะ stealth อยู่ ไอ้นี่ปามีด
Не подведи.
เรียบร้อย บอกเลยการปามีดเขานี่สุดยอดมาก ส่วนคนนั้น มันอยู่ในพุ่งหญ้ามันเลยไม่เห็นแต่เกือบจะเห็นแล้ว <laughs> คือใกล้มาก ผมชอบเอาผู้ชายคนนี้มาไว้เป็นสายเชือด จริงๆแค่นั้นก็ทำให้ผมเล่นเกมจบได้ ผมไม่ต้องทำอะไรเยอะทำแค่นั้น แต่คนนี้เด็ดกว่า คนนี้ผิวปากให้เกิดเสียงแล้วมีคนเดินมาดูในพุ่งหญ้า แล้วก็เชือดทิ้ง ยังโหดบอกเลยแบบ โอ้โหโคตรตรงสาย stealth kill นี่ผมชอบมากเลยคนนี้ เรามาดู skill เขากัน นี่ก็คือผิวปาก มันก็จะมีรัศมีอยู่หรอก พอผิวปุ๊บ ยามหรือทหารเนี่ยก็จะวิ่งออกมา อ่า ไม่ใช่วิ่งหรอก เดินออกมาดูเฮ้ยเสียงอะไรวะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งเขาแบบว่ามีไว้วิ่งเหมือนแบบว่าพุ่งเพื่อไปเสียบ เดี๋ยวทำให้ดูนี่ไง skill จริงๆนะไปเชือดหลังก็ได้ แต่ skill นี้ปุ๊บพอมันใกล้จะถึงปุ๊บมันจะวิ่งไปเสียบเลย เสียบจุดอ่อนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ภารกิจเยอะขนาดนี้ผมคงล่อมันออกมาไม่ได้ เพราะว่าทหารมันเป็นระเบียบมาก แต่ผมก็มีเทคนิค คุณมาดูเทคนิค ปกติใช้มีด stealth รอบนี้เล่นหนักครับ รอบนี้ผมจะเล่นระเบิดเลย อ่ะวางจุดนี้อ่ะ วางให้มันครอบคลุมรัศมีก็ตามวงเลย อ่ะแล้วก็วงมาตรงนี้หน่อยไกลๆนิดนึง เหลืออีกคนนึงอ่ะกลางๆหน่อยปุ๊บครอบคลุมแน่นอนปาเสร็จปุ๊บมันต้องวิ่งพร้อมกัน เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยระเบิดเพื่อนโอ้เรียบร้อยเป็นไงล่ะ นี่ก็แล้วก็วิ่งหนีครับ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นผมได้เตรียมการไว้หมดแล้วเพราะว่าคนอื่นผมผมสังหารไว้หมดแล้ว มันจะมีคนวิ่งมาใช่ไหมเฮ้ยไม่เหยียบยังยังยังไม่เรียบร้อยสี่คนเป็นยังไงแล้วนี่คือยุทธวิธีของผม และบางทีมันอาจจะมากเกินไป ผมก็เลยต้องขว้างอะไรสักอย่างเข้าไปในหน้าต่างให้เขา <laughs> รับรู้ได้ส่วนทหารข้างเฮ้ยเสียงอะไรวะไอ้พวกข้างในบ้านนี่ก็งงอยู่แต่ไม่ไปแบบว่าพวกกินแรงใช่ไหมเรียบร้อยครับตายกันหมด แล้วเราก็ค่อยๆเข้าไปทำภารกิจเรื่อยๆอ่ะ เห็นไหมสมาชิกเราเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมีคนมาขอให้ทำภารกิจว่าอะไรต่างๆพวกนี้ สมาชิกทุกคนแต่ละตัวสามารถเอาออกไปสู้รบได้ไปทำภารกิจต่างๆได้และตอนทำภารกิจอย่าลืมว่ามีโอกาสที่เราเหยียบระเบิดแบบนี้ได้เราต้องระวังด้วยมันจะมีอ่าตัวละครบางตัวสามารถกู้ระเบิดได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าโอ้ผมคงไม่ได้เหยียบบ่อยขนาดนั้นไม่ก็ตายแล้วก็โหลดใหม่ปุ๊บโอ้โหอะไรประมาณนั้นนี่ จับปืนกลแล้วก็รัวเลยปืนกลนี้ก็คือปืนกลที่แบบว่ามันเป็นทหารมาแหละแต่ว่าผมเชือดไปแล้วไงตอนนี้ผมก็มายืนยิงส่วนไอ้นั่นก็คือมันอยู่โซนข้างหลังเราจะยิงไม่ค่อยโดนแต่มันก็ยิงไม่โดนเหมือนกันแต่ผมจะทำให้มันยิงโดนดูกดดันเอาอีกคนวิ่งมาเห็นไหมอีกคนวิ่งมาเอ้ยหมอที่ตกเอ้ยแม่งมันมาตรงนั้นเราต้องหลบเปลี่ยนที่เป็นยังไงเอา ไม่น่าเปลี่ยนที่เลยพ่อหนุ่มโอ้โหเรียบร้อยแค่เดินออกมาก็กดดันนะคิดดูจัดเตรียมอาวุธให้พร้อมสัญญาณเตือนภัยได้เกิดขึ้นแล้วแปลว่ามันต้องแห่มานะเมืองแห่งนี้ผมได้เตรียมการไว้หมดแล้วอ่ะจัดสรรอาวุธให้ตรงตามชุดนี่มันมาแล้ว คือมันได้ยินสัญญาณเตือนภัยจากเมืองนี้นี่นัดละตัวนะคิดดูอย่างโหดนะคือมันอยู่ในซอกแบบว่าหน้าต่างพอดีไหมเข้ามาปุ๊บตัวละนัดแล้วก็ระเบิดแล้วก็วางหนักๆไปเลย มันจะมีสัญลักษณ์อ่าเขาเรียกว่ากองกำลังเสริมเหมือนมันจะมาลงเรือนะตรงนี้แหละมันต้องผ่านหมู่บ้านนี้มาเพื่อลงเรือ แต่ว่า มันจะค่อยๆทยอยมา
Устроим городской.
เห็นไหมมันเริ่มมาแล้วเนี่ยมันจะมีจุดสัญลักษณ์ว่ามันวิ่งมาแล้วพร้อมเลยรอดู นี่เขามาแบบเฮ้ยเมืองนี้เกิดอะไรขึ้นว่าคนตายไปหมดกระจายกำลังออกไปโอ้โหแบบวิ่งผ่าถนนเลยเอ้ายังไม่เหยียบ
Не надо.
โอ้โหเกือบไม่เหยียบยังดีเหยียบปุ๊บตายปั๊บไม่เป็นไรครับหลังจากนั้นผมก็ออกไปวางอีกนี่เรียบร้อยมาเลยมาเยอะๆมันคงได้ยินเสียงระเบิดแล้ว พวกนี้มาเฮ้ยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหตายหากันหมดเลยอะไรประมาณนี้โอ้โหแบบหน้าต่าง เรียบร้อยโอ้หมอนี่ถึกเว้ยเฮ้ยระเบิดเหยียบสักตัวดิเออเรียบร้อยเอ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งเว้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง มันปาระเบิดมาเว้ยเฮ้ยปาระเบิดเอ้ยทุกคนโอ้โห เอาให้หมดปุ๊บตุ้มโอ้โหหมอนั่นกระเด็น <laughs> โอ้โห นี่เขาบอกว่าปุ๊บถ้าเพื่อนล้มให้ แต่ว่ามันไม่ตายและสุดท้ายเราโดนจับนะเมืองนี้เราก็ให้สเตลเข้ามาเพื่อมาช่วยเพื่อนในค่ายทหารเลยนะแบบว่าใจมันได้เลยไอ้แก๊งนี้ผมโคตรชอบเลยแบบว่าค่ายทหารคือค่ายใหญ่ค่ายหลักเลยแบบเพื่อมาช่วยเพื่อนเห็นไหมไอ้คนเมื่อกี้เนี่ย สุดท้ายก็โดนจับมาแล้วก็ ช่วยเขากลับไปผมจะทำอันนึงให้ดูที่มันโอ้โหมันสุดยอดมากเห็นไหมมันเดินกันเป็นกลุ่มใช่ไหม มันเดินกันเป็นกลุ่มแล้วผมจะไปล้วงคอเพื่อนมัน เนี่ยคือมันมันอยู่ในพุ่งหญ้านิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้นึงเดินไปก่อน เดินเดินไปเออเดินไปเออนี่แหละจังหวะนี้ นี่ ล็อกคอแล้วดึงมาเห็นไหมขนาดอยู่ในกลุ่มอ่ะคิดดูแล้วก็เชือดโอ้โหแบบเพื่อนเดินด้วยกันนี่ไม่รู้เรื่องเลยว่าเพื่อนหายโอ้โหพระเจ้าให้ตายเถอะแล้วก็อันนี้คือสุดท้ายถูกเอ่อ เรียกสัญญาณเตือนภัยว่าโอ้มีศัตรูบุกรุก ทหารทั้งหมดก็จะแห่มา แล้วก็แน่นอนว่าถ้าใช้ปืนยากแน่นอนถ้ามาเยอะงี้ผมเล่นระเบิดเลยขว้างหน้าขว้างหลังเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยข้างหน้าระเบิดข้างหลังก็ระเบิดเหมือนกันเราต้องขว้างพร้อมกันข้างหน้าก็เตรียมไว้แล้ว ถ้ามันมาปุ๊บให้เตรียมยิงอย่าลืมว่าหมาสำคัญเราต้องจัดการหมาก่อนเพราะหมามันจะทำให้เอ่อเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันจะเหมือนโดนล็อกโดนอะไรเลยสุดท้ายหมากัดตายเลยนะหมาคือโหดมากแล้วก็อย่าลืมสำรวจของต่างๆในแผนที่เนี่ยแม้กระทั่งซากเครื่องบินดูปืนเด็ปืนโคตรใหญ่นะเอาไว้แบบว่าแบบหามุมดีๆยิงน่าจะโหดมากปืนนี้คือปืนที่มันติดกับเครื่องบินนะเข้าใจไหมแบบว่าแต่ว่าเราจะเก็บกลับไปคือผมต้องเก็บแน่นอนเพราะว่าปืนชนิดนี้ไม่ได้มีบ่อยๆแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านกันครับง่ายๆ ฮึ นี่แหละครับคือ อย่าคิดว่ามันปลอดภัยมันไม่มีที่ไหนปลอดภัย <laughs> โอ้พระเจ้าและอันนี้คือที่สุดท้ายเขาเรียกว่าฐานกองบัญชาการใหญ่หรือพูดง่ายๆคือคล้ายๆทำเนียบขาวกูก็ว่าไป <laughs> นี่ครับปาระเบิดเพื่อล่อมาไอคน standby รอยิงยิงเลยนะถ้ารัศมีได้ยิงเลยเพื่อนคือแบบว่าผมนี่คือเล่น stealth มานานแล้วแล้วด่านนี้คือด่านสุดท้ายผมเลยจัดหนักบอกเลยอาวุธครบมืออาวุธหนักๆระเบิดมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแบบว่านี่คือด่านเอ่อเขาเรียกว่าเอามาถลุงระเบิดกระสุนปืนทุกอย่างเลยแบบว่ายิงปืนแบบโจ่งแจ้งไม่มีการ stealth ยิงแบบให้รู้เลยว่ากูมาแล้วประมาณว่าแบบมาเยอะๆจัดๆเลยอะไรบอกประมาณนั้น <laughs> บอกเลยว่าเถื่อนจัดทั้งพยาบาลทั้งกระสุนปืนทั้งระเบิดเอามาหมดแต่ว่าผมจะเอาคนที่เป็นผู้หญิงมาด้วยเพราะว่าสาย sniper ใช้ได้ผล แล้วทีนี้มันยิงกันจนอยู่ในบังเกอร์มันมันยิงมันไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่เห็นไหม มันเกิดอะไรขึ้นมันยิงยากเนี่ยถ้าเข้ามาในรัศมีปืนกลปุ๊บผู้หญิงคนนั้นก็จะสาดเลยแต่ยังไงก็ยิงไม่โดนใช่ไหมนี่เดี๋ยวทำให้มันวงแตกเลยขว้างระเบิดไปแล้วบอกเลย ยังไงเรียบร้อยครับไม่วิ่งนี่ครับยิงเพลินเขาบอก <laughs> และนี่ครับปาระเบิด เปิดก่อนสองคนเรียบร้อยสองคนครับผมรอในห้องน้ำชายครับ <laughs> รอในห้องน้ำชายนี่ sniper รอยิงเห็นไหม sniper เฮ้ยรอเฮ้ยหมาหมาอุ้ยหมาเรียบร้อยครับหมาเหยียบระเบิดไม่ได้ตั้งใจนี่เลยเฮ้ยมันมาเยอะว่ะเดี๋ยวมันมาเยอะว่ะมาเยอะยังไงมาเยอะยังไงมาเยอะยังไงเรียบร้อยครับยังหรอกครับแค่นี้มันยังไม่จบแต่ว่าเพื่อนเราโดนแรงระเบิดโอ้โหแบบมาเยอะจัดเดี๋ยวคว้างระเบิดดักไว้ก่อนวิ่งเข้ามาเฮ้ยเพื่อนระเบิดโอ้โหเพิ่งวิ่งเข้ามาวิ่งกลับออกไปเจอคว้างระเบิดอัด แต่ว่าเราต้องฮิวก่อนเนี่ยเพื่อนแขนหักมือหักเราต้องปฐมพยาบาลก่อนแต่ระเบิดเตรียมไว้หมดแล้วแต่นี้มันค่อนข้างว่าเป็นบั๊กอยู่มันมันยิงทะลุประตู <laughs> จริงๆประตูมันถูกเปิดแต่ว่ามันเปิดปิดเปิดปิดมันจะเกิดอาการบั๊กเท่าที่เห็นมาปุ๊บนี่เรียบร้อยครับเจอปืนยิงเข้าไป แล้วก็อีกคนนึงรอหน้าประตูเฮ้ยยังไงเพื่อนเรียบร้อยครับยิงทะลุ หมาเห่าว่าเฮ้ยเจ้านายเฮ้ยทำไมแบบเกิดอะไรขึ้นหมาแบบ เนี่ยเห็นไหมมันตามดูแต่ละตัวโอ้โหแต่ผมไม่อยากทำงี้เลยเรียบร้อยครับหมา และนี่คือปาระเบิดไปเปิดงานครับสามลูกมันต้องมีสักศพแหละวะได้สองศพไม่เป็นไร เราเตรียมการไว้แล้วเราต้องยิงหมาก่อนเพราะว่าหมามันจะเหมือนมากระโดดเอ่อตะครุบเราเลยอ่ะเราจะทำไม่ได้เรียบร้อยครับหมาเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรหลังจากนั้นผมจะตามด้วยเอ้ยระเบิดยังคูลดาวอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรยิงใครได้ก็ยิงไปเพราะว่าเราอยู่ในพุ่งหญ้าจริงๆมันยังไม่เห็นตำแหน่งเราที่ชัดเจนมันก็เลยมั่วหน่อยปาระเบิดไปก่อนครับสองจุดแน่นอน สองลูกวิ่งไหมวิ่งไหม เฮ้ยพยายามวิ่งไหมเรียบร้อยครับบอกเลย สังหารโหด <laughs> อยู่กันสเต็มอาคารขนาดนี้อย่าคิดว่าอยู่ในอาคารแล้วปลอดภัยแล้วจะเป็นบังเกอร์ให้คุณได้ <laughs> ขว้างเข้าไปในรู <laughs> เรียบร้อยครับไม่รู้ละเท่าไหร่มีเท่าไหร่โผล่มาบ้างอ้าวรออยู่แล้วรออยู่แล้วอ่ะ คนรอยิงอยู่แล้วอ่ะ มันวิ่งมาทางนั้นเอ้ยยังไงยังไงยังยังยังมันรู้ว่าได้ยินมาทางนี้ เฮ้ยไม่ได้วะนี่สามคนเอ้ยเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเราหงายไปว่าคนนึงแต่ยังไม่ตายนะคือแบบว่าเหมือนพับจีอ่ะเพื่อนดาวอ่ะเออประมาณนั้นเดี๋ยวเก็บเก็บก่อนเก็บสองคนนี้ก่อนเก็บสองคนนี้ก่อนเฮ้ย ถ้ายิงปืนทำไมแปลกๆงั้น <laughs> เรียบร้อย ตอนนี้เราเข้ามาในสำนักงานใหญ่ของมันแล้วที่มีบิ๊กบอสมันอยู่ปุ๊บ นี่ปาระเบิดมาเข้าไม้มันรู้ไปดิระเบิดนี่แบบเฮ้ยมันปากลับคืนมาว่ะเฮ้ยหลบดีครับรออะไร นี่เรียบร้อยครับอีกสองคนดักไว้ทางนั้นแต่ว่าปุ๊บโอ้โหแบบมันคุมไม่ทันนะเข้าใจไหมปุ๊บเอ้ยมันคุมไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมุมเออช่วยช่วยยิงหน่อยเออช่วยยิงวิ่งเดินเข้ามาดิเออนั่นแหละเรียบร้อยครับ
Не знаю, поэтому я тут кое-что записал.
เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Partisans หนึ่ง เก้าสี่หนึ่ง
Хорошо, капитан, зачитайте.
สักวันหนึ่งมันอาจจะไม่มีตัวตนอยู่เลยแต่ว่าผมเล่นเก็บไว้ให้มันมีตัวตนเผื่อใครสนใจก็
Товарищи красноармейцы и краснофлотцы, командиры и политработники,
หามาเล่นกันได้ขออีกทีหนึ่ง
партизаны и партизанки.
Partisans หนึ่งเก้าสี่
На вас смотрит весь мир как на силу,
หนึ่งสำหรับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกม
способную уничтожить разбойничьи орды немецких захватчиков.
อะไร สวัสดีครับ